Three, two, one, let's go!
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูอ้วนแสนสนุกนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับอ้วนอีกเช่นเคยครับ อยู่ในเรื่องของการอ่านออกเสียงกอไก่ฮอนกฮูกนะครับ ถ้าพูดถึงการอ่านออกเสียงเราอ่านไปแล้วในคลิปแรกนะครับ วันนี้จะเป็นคลิปที่สองนะครับ คลิปก่อนเราอ่านถึงตัวชอช้าง วันนี้ก็จะเป็นตัวอะไรบ้างเด็กต้องไปติดตามกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปอ่านกันหรือออกเสียงกัน เราก็ต้องไปท่องหรืออ่านพยัญชนะภาษาไทยทั้งสี่สิบสี่ตัวก่อน ถ้าพร้อมแล้วไปอ่านกันเลย อ่าเด็กๆเห็นใช่ไหมครับ นี่คือกอไก่ฮอนกฮูกนะครับ อ่างั้นเรามาท่องพร้อมกันเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วหนึ่ง สอง สามนะครับ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอละคัง งองู จอจาน ฉอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชะดา ตอปะตัก ถอฐาน ทอนางมนโท ทอพุทเท่า นอแนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอพึ่ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอสารา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุลา ออ่าง ฮอนกฮูกนะครับ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกท่องบ่อยๆนะครับ อันนี้เป็นหลักพื้นฐานนะต้องท่องได้นะครับ อ่าพยายามท่องให้ได้ทุกตัวและพยายามจำให้ได้ทุกตัวนะครับ นี่คือการทบทวนการอ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูกหรือท่องนะครับ อ่าครับ หลังจากทบทวนไปแล้วนะครับ เราก็ต้องมาอ่านออกเสียงกันเลยนะครับ ต่อจากคลิปก่อนนะครับ เราถึงชอช้าง ต่อไปก็ต้องเป็นตัวสอโซ่นะครับ อ่าถ้าพร้อมเหมือนเดิม รอบแรกเราอ่านตามครูอ้วนนะครับ รอบสองอ่านพร้อมกัน ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะครับ อ้าวตัวแรกดูเลยนะครับ ซอโซ่ออกเสียงซอ ชอเชอออกเสียงชอ ยอหญิงออกเสียงยอ ดอชดาออกเสียงดอ ตอปะตักออกเสียงตอ ถอฐานออกเสียงถอ ทอมนโทออกเสียงทอ ทอผู้เฒ่าออกเสียงทอ นอเนนออกเสียงนอ ดอเด็กออกเสียงดอ ตอเต่าออกเสียงตอ ครับนี่แบบนี้นี่คือตัวสุดท้ายของคลิปที่สองครับอ่ารอบที่สองนะครับอ้าวกลับไปก่อนรอบที่สองเราก็ต้องมาอ่านตัวสอโซ่รอบนี้อ่านพร้อมกันนะครับถ้าพร้อม one two three ซอโซ่ออกเสียงซอชอเชอออกเสียงชอ ยอหญิงออกเสียงยอดอชดาออกเสียงดอ ตอปะตักออกเสียงตอ ถอฐานออกเสียงถอ ทอมนโทออกเสียงทอ ทอผู้เฒ่าออกเสียงทอ ดอเด็กออกเสียงดอ อ่าไปแล้ว ต่อไปตอเต่าออกเสียงตอนะครับอ่านี่คือหมดละในคลิปที่สองอย่าลืมกลับไปฝึกอ่านออกเสียงบ่อยๆนะครับเป็นพื้นฐานการอ่านนะย้ำเลยนะถ้าใครไม่เข้าใจหรือยังหรือมันเร็วเกินไปก็กลับไปดูย้อนดูคลิปเริ่มต้นได้นะครับฝึกบ่อยๆยิ่งฝึกยิ่งได้ยิ่งฝึกยิ่งอ่านได้นะครับอ่ะโอเควันนี้ก็หมดเวลาแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม
Three, two, one, let's go!